สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ถึงวนอุทยานผาแด่นแล้วครับ ตอนแรกว่าจะไป แคมป์อยู่ ภูผายน แต่ว่าเปลี่ยนใจ อยากได้ไอ้ ทำเลที่มันติด น้ำด้วย นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ วนอุทยานผาแด่นครับ วนอุทยานผาแด่น จุดนี้จะเป็น ลานกางเต็นท์นะครับ มีหอคอยด้วย ตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ นี่ลานกางเต็นท์อันนี้ ตรงนั้นเป็นร้านสวัสดิการ ของวนอุทยาน ตรงนั้นมี ต้นไทรมีเก้าอี้ มีโต๊ะให้นั่งเล่น มี นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านต้นไม้เล็กๆ มีเต็นท์ด้วย ไม่รู้ว่าเป็นเต็นท์โชว์หรือเต็นท์เจ้าหน้าที่แล้วก็มี โอ้บรรยากาศ ได้ เดี๋ยวพี่ๆเขากำลังไปดู สถานที่กลางครับว่าจะกางตรงไหนดี นี่ผมเฝ้าอาหารไว้อยู่ นี่บรรยากาศ วนอุทยานเป็นเขตปลอดสุรานะครับ ไม่ควรนำสุราเข้ามา ที่อุทยานหรือวนอุทยานนะครับ ตอนนี้น้ำน่าจะขึ้นสูงนะทุกคน น้ำขึ้นสูง น้ำขึ้นสูงตอนเนี้ย น้ำขึ้น เรามาช่วงเดือน ตุลา ปลายเดือนตุลาแล้วนะครับ ที่มา วันนี้เมนูวันนี้ก็เป็น ต้มไก่ เดี๋ยวเชฟ เอสจัดการเองครับ ต้มไก่ บรรยากาศสวย เนี่ย วิว วิวอย่างสวยทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนกางเต็นท์เสร็จทำอาหารเสร็จก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดู เดี๋ยวอาจจะถ่ายตอนที่กำลังทำกับข้าวด้วย วิธีการต้มไก่ บ๊ายบาย โอ้
แม่นบอก
ลืมกดถ่ายครับ อันนี้ใส่ คะนอใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแล้วนะครับ ทำต้มไก่ เอ๊ะเดือดแล้ว
ไปก่อน
ใส่ไก่ไปนะครับ ใส่ไก่ลงไปแล้ว อันนี้เราทำสองหม้อเนาะ เพราะว่ามันหม้อมันเล็ก ต้มหมดทั้งตัวไม่ได้ ไก่มันตัวใหญ่ การต้มไม่ต้องขลนเด้อ ไก่มันสีขาว ใส่อีกนิดนึง
ป้า ชักได้นี่
ใส่เจ้าหั่นอยู่บน
เอ้า
คือต้นใหญ่เถอะ
เอ้า บริหารบัดนี้ มีมีดอยู่
ใส่ต้มอีกหม้อนึง
อะไรเลยข้างในนี่
เป็นชิ้นเป็นชิ้น เฮ้ย ส้ม คุณระแวงมึงว่าส้ม เอามะขามเปียกมาครับ เติมรสเปรี้ยวๆหน่อย มะขามเปียก นี่ใส่มะขามเปียก
เนี่ยเมื่อก่อน ยามเช้า วันที่ 27 ตุลา เพิ่งตื่นเสียงแหบมากเลย มันและเสียงหาย หมอกลง
บ่
กล่อง
เอาละบ่เอาน่ะ
นี่บรรยากาศ
เสียงกันหมดเรื่อยเลย แดดมันสิไปได้นี่
พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ อยู่ไอเนี่ยอยู่ วนอุทยาน อะไรนะ วนอุทยานภูผาแด่นยามเช้าเช้าพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะ เป็น อ่างเก็บน้ำเล็กๆแคมป์อยู่ ริมอ่างเก็บน้ำ พามันลงไอ้ แผน นะ ปวดขา โอ้ลึกนะเนี่ย อาทิตย์ กำลังขึ้น บรรยากาศรอบๆ ไปเข้าห้องน้ำ พาไปรีวิวห้องน้ำนะทุกคน วนอุทยานภูผาแด่น เมื่อคืนหมอกลงหนักมาก แต่ลมไม่แรงเท่าเมื่อวานนะครับ แคมป์อยู่ไอ้ ภูหมูเมื่อวานลมแรงมาก แต่อันนี้ชิวๆลมไม่แรง ล้างหน้านิดหน่อย อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ อาบน้ำได้ เป็นชักโครก ห้องน้ำถือว่าสะอาดนะครับ อันนี้ถ่ายได้อย่างเดียว อันนี้ก็ถ่ายได้ อันนี้มีอาบน้ำได้ แต่อันนี้เป็นห้องอาบน้ำเฉพาะเลย โอเค